เอาล่ะมาทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองที่ผ่านมาพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลเดินทางลงไปในพื้นที่ต่างๆไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะเสียงสะท้อนส่วนใหญ่ทุกคนอยากจะมีอาชีพที่สร้างรายได้ที่มั่นคงค่ะล่าสุดเองเนี่ยถึงแม้พี่น้องเกษตรกรจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จนล้มไม่เป็นท่าแต่เขาก็เจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วหลังจากที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้ช่วยชี้ช่องทางสร้างโอกาสสร้างรายได้ชี้ช่องรวยให้กับพวกเขาพี่จุ๋มได้มีโอกาสไปนั่งพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรนะคะบรรดาพี่น้องเกษตรกรก็มีการสะท้อนความรู้สึกออกมาแน่นอนล่ะ หลายๆคนรู้สึกปลื้มใจการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นอย่างมากลองไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ทุกวันนี้สมุนไพรไทยถือเป็นสิ่งขึ้นชื่อของตลาดโลก การปลูกสมุนไพรที่ดี เกษตรกรต้องมีความรู้และเสริมเทคโนโลยีใหม่ๆ ปรับใช้ในการผลิต สมุนไพรที่ดีต้องเริ่มจากกระบวนการผลิตที่ดี ตั้งแต่การวางแผนการผลิต การเตรียมพื้นที่ การใช้ต้นพันธุ์ที่ดี การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว จนถึงปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพที่สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐาน
พืชสมุนไพรของเรานะคะมีข้อดีอยู่หนึ่ง คือสามารถปลูกพืชอื่นๆแซมไปได้ถึงห้าชนิดนะคะ ก็คือลดระยะเวลาการการทำ คือ สามารถเก็บเกี่ยวได้พืชตัวแรกตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าในในเวลาหนึ่งปีค่ะ คือจะเรียงลำดับไปเรื่อยๆสมุนไพรสามารถสร้างรายได้ของเราได้จริงๆค่ะ
วันนี้สมุนไพรสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะทางการแพทย์หรือการดูแลสุขภาพ แต่ยังต้องคำนึงถึงสาระสำคัญ หรือตัวยาออกฤทธิ์ที่มีอยู่ในสมุนไพร กรมส่งเสริมการเกษตรเล็งเห็นโอกาสของพืชสมุนไพรไทยที่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีการใช้ประโยชน์ในหลากหลายรูปแบบ เกิดความต้องการวัตถุดิบสมุนไพรเพิ่มมากขึ้น
กรมส่งเสริมการเกษตรเรามีองค์ความรู้นะครับในการที่จะแนะนำส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะครับหากสนใจนะครับมีข้อซักถามในเรื่องของการปลูกวิธีการบำรุงรักษานะครับเรายินดีให้บริการให้คำแนะนำให้กับ พี่น้องเกษตรกรและบุคคลทั่วไปครับ
จึงต้องพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรด้วยการต่อยอดเทคโนโลยีการผลิต ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ช่วยให้เกษตรกรสามารถผลิตพืชสมุนไพรได้อย่างถูกต้องเหมาะสม รวมถึงการบริหารจัดการ การลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต คำนึงถึงคุณภาพและมาตรฐานของผลผลิตเป็นสำคัญ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ส่งผลให้เกิดความยั่งยืนในอาชีพต่อไป และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
กรมส่งเสริมการเกษตรยังคงเป้าหมายในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนให้ผลิตสินค้าและบริการทางการเกษตรที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้จะช่วยทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้และแข่งขันกันได้อย่างเป็นธรรมและยั่งยืนต่อไปรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ